กามีหมูตะกอนีหมูมันใจอ่นสมศรีใจอันนี้เนี่ยอ้าพีีข้าม่พี่ีพีลกข้ลกกูสามีฮึฮึฮกี่ ซื no> ้อไวๆในห้องแกจะซื้อที่ที่เย้เหมูว่าจะลองหมูก็อาซื้อลูกไปแก n you go up f r ปะปาโชว์ปะปาลูกไปลูกเ้าปะปาดูลูกโอ้ยสสีเจ็บต้องก็ลูกไปแ a n ยู่ท i แ c อยู่ u ูเ same ปะป๊า Go to Papa, go to Papa. How to come go? On, Even if he don't want to go. You leave that for tonight, see? You think he yeah, yeah, yeah. on one. on. Under. Polo. in sofa. <laughs> Anton. Anton, look at her, Papa. Anton never go in there. <laughs> yeah, the come, here come yeah. yeah come, here. Yeah, come, here. come here. <laughs> นี่มือมันเจ็บมันไดมันเจใหม่อนี้ยสมศีกูขสมศีใจใหม่ทุกแอรทุเืองมานมีรมอ๋อีม่ืองห้อบมขายที่หน้าแม แอดดูไมดีแอดูมาาเดดูจะมาปลูกจับอัจะมออีซี่ไปอยู่ไหนบอกมูสาต์ซื้อลงทุนซื้อมาเือต้องพันก่อนนะจับลูกจับจัมอัพจะมอัพจับอัพลูกกูดบอยสแกนก g o o ุปะะโอ้เบบี้ยูแด a ทู o n ท์ h ีแ e h ทู e to กิ้ง i n g นท์กเก ไปไมาเราได้ชนใจอย่างสักอย่างลูกแอนด์ดับโอ้ยจะต้องไม่จะมู้จะแอนดูไหเดียนดูนดดสามีแอนดูโอ้ยสัดซื้อมากูเสียใจอันนี้นี่แลออ้วกับหมอนไข่หมูมันขึ้นเตียงมันได้อยู่แล้วของสมศรีนะอันนั้นคุณสามีจะเอาไปใส่ไว้ที่นอนแกนหมามขึ้นก็เลยต้องเอามาไว้ที่นี่ We try t o n i c e get okay อย่าอยู่ลิฟท์ห้มเลยไม่เยจำข้ามไปข้ามไปนมาขนลงมาเลยมั้ลูกลูกแอนซอนลูกพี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 ข้ามข้ามมาเล่าเยมัจำใชลูกอยู่ลิฟท์เด็ chậm được chậm chậm chỉ phi chậm ạ mấy he don't know how to use cat leave him for it I teach him okay come to cat come come boy คำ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 จำนี่สิแกิพี่สั่งายกั่าตยจำหลูกจำอ้วมีลีพียรทูไนพี่พี่แค่นี้ข้าอับวัดยู่ิงวัดอยู่ริงจะอับลงมไหมมาเร็วข้ามเลย You hope him see? He try, but he's scared. He try, but he's scared because not be straight night. Come Papa, come. Papa, hope you love. You see? Yes, come on. Yes, he wants yes. to. Come to cat, come. Come to cat, come. come, to get, come. Papa, Papa, hope you are. Yes. yes. Again, look, again. Again. Come, boy. Good boy. Come, boy. Yes. Little bit scared. Come. Yes. Yeah. Are you like? Come. Yes, good Yes, boy. good boy. Thank you, Papa. <laughs>